สวัสดีครับ วันนี้ผมเกมจาก GUNSEEN นะครับ เราพาทุกคนมาอยู่ที่ฟาร์มม้าชาวนัทนะครับ กับอีเวนต์พิเศษของ Ford Thailand นะครับ งาน Next Generation Ford Everest นะฮะ ซึ่งงานนี้ครับเราจะได้รีวิวเจ้า Ford Everest กัน และก็พาไป Sneak Preview ทดลองขับกันเล็กน้อย รวมถึงพาขับในส่วนของทาง Off Road และ On Road นะครับ งานนี้จะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งคันข้างหลังผมวันนี้ก็คือ Ford Everest Titanium Plus ตัวท็อปสุดนะครับ 4x4 เครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบคู่ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด Everest ก็สานต่อความสำเร็จจาก Everest Gen ที่แล้วแล้วมานะครับ เป็นรถครอบครัวที่ใครหลาย ๆ คนนั้นตั้งใจที่จะเลือกมาใช้กันนะครับ นอกจากเครื่องยนต์จะมีประสิทธิภาพดีแล้ว ช่วงล่างประสิทธิภาพดีแล้วนะครับ Everest โฉมใหม่นี้ถือว่าหน้าตานั้นถือว่าทำออกมาได้ดีมากเช่นเดียวกัน เครื่องยนต์มีกำลังอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ เรียกว่าพละกำลังนั้นถือว่ามหาศาลและก็เหลือเฟือเอามากๆนะครับ ก่อนอื่นเรามารีวิวด้านหน้าตัวรถของ Everest กันดีกว่านะครับ ด้านหน้าจะเป็นสไตล์แบบโฉมใหม่แล้วเช่นเดียวกับ Ranger นะครับ หลายๆแบรนด์นะครับอาจจะมีหน้าตาของ PPV กับตัวกระบะที่แตกต่างกัน แต่ว่าฟอร์ดยังเลือกใช้เหมือนกันเพราะว่าหน้าตาฉันน่ะเรียกว่าดูดีและหล่ออยู่แล้วครับ ดังนั้นไม่เป็นไรครับ หน้าตานี้อยู่เอเวอเรสต์ถือว่าลงตัวและดูดีมากๆ ไฟหน้าเป็นไฟ Full LED ครับ เป็นแบบ Matrix LED สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ สไตล์การตกแต่งออกมาแบบพร้อมลุยครับ มีชิ้นกันกระแทกด้านล่างมาให้ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ส่วน trim การตกแต่งของตัว Titanium Plus ก็จะเป็นสไตล์แบบสีดำแล้วก็ในส่วนของโครเมียม ส่วนถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะครับ จะเป็นในส่วนของชิ้นสีดำล้วนทั้งคันนะครับ เอาล่ะก็การตกแต่งดีไซน์แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแทรกรูปให้ดู บริเวณใต้โลโก้จะมีกล้องด้านหน้ามาให้นะคือกล้องมองรอบคันนั่นเองนะครับ รวมถึงตัวบานกระจกหน้ามีกล้องสำหรับจับเลนถนนและจับสภาวะรถยนต์คันหน้านะครับ เพื่อเป็นระบบของ Adaptive Cruise Control แล้วก็ในส่วนของระบบป้องกันรถออกนอกเลน และช่วยรถอยู่ในเลนนั่นเอง เรามาไล่ดูที่ด้านข้างกันต่อนะครับ กับ Ford Everest จะมีสัญลักษณ์ Bi-Turbo ตรงนี้นะครับเพิ่งบอกว่าเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับตัวท็อปสุดแล้วนะฮะเส้นสายด้านข้างก็นะครับจะมีความแข็งแกร่งนะครับมีความเป็นมัดกล้ามนะครับด้านท้ายครับบ่งบอกถึงความเป็น PPV นะครับสามารถนั่งได้ 7 ที่นั่งนั่นเอง ตกแต่งด้วยสไตล์โครเมียมนะครับตามขอบกระจกและที่กระจกข้างนะครับก็เสริมความหรูหรามากขึ้นนะครับเนี่ยมีแบช titanium อยู่ตรงที่ประตูด้วยนะครับมีบันไดชายข้างประตูมาให้นะครับ ล้อนะครับได้ขนาด 20 นิ้วนะครับ เป็นแม็กลายสี two-tone แบบนี้เลย มี Keyless Entry มาที่ประตูให้ด้วยนะครับ พร้อมกับกล้องมองด้านข้าง พร้อมระบบ Blind Spot Monitoring ครับ แจ้งเตือนรถยนต์มุมอับสายตานั่นเอง ราวหลังคาตัวนี้มีมาให้ทุกรุ่นย่อยนะครับ เรามาดูที่ด้านท้ายกันต่อนะครับ ต้องบอกว่าสำนักแต่งอาจจะต้องร้องไห้น้ำตาตกกันเพราะว่านะครับคุณอาจจะไม่ได้ขายไฟท้ายชุดแต่งให้กับตัว Everest อีกแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าไฟท้าย Everest ตัวนี้ที่มาจากโรงงานนั้น มีความสวยลงตัวมากทีเดียวนะครับเนี่ยครับมีการแต่งเป็นริ้วๆอย่างนี้สวยงามมากๆนะครับ รวมถึงโลโก้ Everest ครับจะถูกฝังลงไปในกรอบไฟท้ายแบบนี้เลยคาดยาวมาประมาณนี้นะครับ กล้องมองด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับ4คูณ4นะฮะครับฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ เปิดท้ายไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ เบาะ ที่ปรับลงไปแถว 3 นะครับ ก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน นะครับ ก็ถือว่าสะดวกในการใช้งานมากๆนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระแบบพับเบาะราบสุดทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่ากว้างใหญ่มากๆครับ สอดของยาวๆไปได้ คุณสามารถปูผ้านอนทำเป็นรถบ้านแคมปิ้งก็ได้นะครับ ฝาท้าย ปิดแบบไฟฟ้านะครับ มีระบบกันหนีบมาให้ด้วยนะครับ เอาละครับมาดูที่ด้านในนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสไตล์แบบใหม่หมดแล้วนะครับ เช่นเดียวกับ ตัว Ranger ที่เราเคยรีวิวไปนะครับ ตรงกลางเป็นจอขนาด 11.9 นิ้วนะครับ ตรงจอเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ ตัว Titanium Plus จะตกแต่งเป็นสีดำล้วนทั้งหมดรอบคันนะครับ มีหลังคา panoramic sunroof มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของแผงข้างประตูนะครับ ก็จะทำการเป็นชิ้นบุนุ่มซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็ที่เปิดประตูครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ นี่เห็นไหม ตรงจอกลางก็จะควบคุม command ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบการขับขี่ครับ ระบบแอร์ระบบมัลติมีเดียนะครับ ระบบของรถ setting รถต่างๆนะครับ หัวเกียร์ของตัวท็อปนะครับ จะเป็นหัวเกียร์แบบก้านสั้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นรุ่นสปอร์ตหรือรุ่นตัวที่เป็นเกียร์ 6 speed จะเป็นคันเกียร์ยกขึ้นมานะครับ มี Drive Mode มาให้ครับ เป็นแบบขับขี่ 4 ล้อแบบ part time นะครับ ไม่ได้เป็น full time เหมือนตัวก่อนแล้วนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ มีทั้งโหมดลุยทรายครับ ทางลื่นแล้วก็ลุยโคลน มี wireless charger มาให้ด้วยนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ เบาะหนังนั่งสบายดีนะครับ รวมถึงเบาะปรับไฟฟ้าด้วย นะครับ นี่คือการก้าวขึ้นเบาะแถว2นะครับ มีมือจับประตูมาให้นะครับ รถมีความกว้างและนั่งสบายมากๆนะครับ มีซันรูฟเพื่อเสริมความโปร่งมาให้ด้วยนะครับ ด้านหลังครับเป็นตัวปรับแอร์แล้วก็มีตัวจ่ายไฟนะครับ USB Type A และ Type C นะครับ และรวมถึงมีปลั๊ก 220 โวลต์ครับ เป็นปลั๊ก 3 ตาให้เราเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ครับ โน้ตบุ๊กหรือจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆ แล้วแต่ นี่คือการขึ้นเบาะแถว 3 นะครับ พับขึ้นมา แบบนี้เลยนะครับ นี่คือการนั่งเบาะแถว 3 นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเบาะกลับมาเป็นตำแหน่งปกตินะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่า นั่งได้แบบเฉพาะกิจแล้วกันนะครับ เพราะว่า คิดว่าดูแล้วนะครับ น่าจะคับแคบที่สุดในกลุ่ม ppv ตอนนี้เลยนะครับ fortuner นั่งสบายกว่า terra นั่งสบายกว่านะครับ everest ตอนนี้ถือว่ายังนั่งและยังรู้สึกอึดอัดคับแคบอยู่นะครับ บริเวณช่วงของต้นขานะครับ แต่ว่า headroom ดีแล้วครับ แล้วรวมถึงที่พนักพิงก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าแค่ช่วงระยะขามันน้อยไปนิดนึงนะครับผม ครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถFord Everest Titanium Plus ครับ 4x4 ครับตัว 2.0 Bi-Turbo นะครับ เพื่อทำการทดลองขับตามเส้นทางต่างๆ ที่ทาง Ford นั้นได้จัดเตรียมเอาไว้ให้เรานะครับ อย่างที่เราเห็นช่วงนี้คือจะเป็นช่วงถนนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ ขรุขระแล้วก็มีหลุมมีบ่อค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวช่วงล่างของตัว Ford Next Gen ตัวใหม่เนี่ยก็คือจะเซตมาให้แบบว่าค่อนข้างที่จะ นุ่มแล้วก็ค่อนข้างที่จะ นั่งสบายมากกว่าตัว Generation เดิมนะครับ ก็เหมือนทาง Ford จะศึกษาพฤติกรรมคนไทยรู้แล้วว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คนไทยก็คือชอบรถสไตล์แบบว่าค่อนข้างที่จะนุ่มสบายมากกว่ารถที่เซตมาแบบว่า แข็งหนึบนะฮะ สำหรับตัว Everest ตัว Titanium Plus ตัวนี้นะจะเป็นตัว เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ ซึ่ง ได้รับการปรับปรุงในส่วนของอัตราทดมาใหม่นะครับทำให้การต่อเกียร์การ ปรับขึ้นหรือ change เกียร์ลงนะคือทำให้รู้สึกว่า feeling มัน smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ
อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมันก็จะเยอะกว่า
นะครับ เมื่อกี้ก็จะได้เห็นระบบนะครับ ระบบช่วยเหลือความปลอดภัยนะครับ ก็คือถ้าเราก็เข้าใกล้คันข้างหน้ามากๆครับ ระบบจะช่วย เตือนให้เราเบรกแล้วก็ถ้าเราไม่เบรกก็คือเขาจะเบรกให้อัตโนมัตินะครับ
ใช่ครับ
เก็บเสียงเครื่องยนต์ด้านหน้าได้ดีมาก ถึงแม้จะเป็นเครื่องดีเซลครับที่ว่าเสียงดังแต่ว่าก็คือได้ยินมาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นช่วงตรงยาวกันเดี๋ยวเราจะมาลอง test ระบบ Adaptive Cruise Control กันนะครับ นี่ครับ เราก็ วิ่งความเร็วที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กด ปึ๊บไปได้เลยนะครับ
กดอีกทีหนึงครับพี่
โอเค
จะสังเกตว่าถ้า cruise control ทำงานตรงรถขวามือสีเขียวครับ มันจะต้องมีรูปพวงมาลัย
นี่ ได้ไหมโอเค นะครับ ตอนนี้ก็จะทำงานครับ ผมตั้งล็อกไว้ที่ 80 นะครับ
81 แต่ถ้าคันหน้าวิ่งเกิน 81 เราจะโดนทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
เราต้องเพิ่มความเร็วขึ้นไปครับ
ได้ครับ อันนี้คือการเซตความเร็วนะครับ อันนี้คันหน้าชะลอครับเราก็ชะลอให้โดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ รวมถึงนะครับจะมีการป้องกันรถยนต์ออกนอกเลนแล้วก็ให้รถนั้นอยู่กลางเลนเพื่อที่จะเลี้ยวโค้งไปตามเลนได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำที่ให้ปล่อยพวงมาลัยนานๆนะครับเพราะว่า ก็เป็นระบบช่วยแบบกึ่งอัตโนมัติเท่านั้นนะครับอาจจะยังไม่ทำงานแบบ 100% ดังนั้นจับพวงมาลัยไว้ปลอดภัยที่สุดครับ นะครับก็ผมจะลองเปลี่ยนเลนนะครับ นี่ครับรถก็จะดึงกลับให้นะฮะโอเคยกเว้นถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวอันนี้คือเขาก็จะปล่อยให้เราออกจากเลนมาได้ครับคือระบบก็จะปิดชั่วขณะนะครับ ก็สำหรับเรื่องที่นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time เปลี่ยนเป็น part time ก็เพราะว่าเนื่องจากว่า Ford นั้นนะครับเห็นว่าการขับขี่โดยทั่วไปแล้วคือเราอาจจะไม่ได้ขับขี่ full time แบบตลอดไปนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันจะมีการสิ้นเปลืองมากเกินกว่าเหตุนะครับก็เลยปรับเปลี่ยนให้มันเป็นขับขี่ part time นะครับเป็นออโต้ไป โอเคตอนนี้ถึงช่วงที่จะเป็นช่วงสนามออฟโรดที่เราจะได้ทดสอบกันเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนโหมดเป็น ขับ4นะครับระบบช่วยเหลือต่างๆก็คือจะมีช่วยเหลืออย่างครบครันนะครับรวมถึง ตัวกล้องด้านหน้ารถ จะถ่ายให้เห็นถึงสภาวะแวดล้อมถนนด้านหน้ารถให้เราดูด้วยนะก็รวมถึงว่า ช่วงนี้ระบบขับเคลื่อนเป็นอย่างไรจะบอกว่าล้อไหนทำงานบ้างในช่วงนี้อันไหนบ้างที่ไม่ทำงานแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นมุมมองจาก Bird's Eye View ได้นะครับเป็นแบบมุมมองจากด้านบนตอนนี้เราก็จะอยู่ในช่วงถนนที่เป็นขรุขระเป็น โขดหินลุ่มๆดอนๆนะครับมีการ ให้ตัวของรถนะครับ ทดสอบสมรรถนะช่วงล่างอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ในส่วนของ การ เชนเกียร์ต่างๆนะก็คือรู้สึกว่ามันถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยมันจะกระเยอะกระเยอะแล้วช่วงแบบปล่อยต่ำๆไหลๆขึ้นๆเนินๆเงี้ยแต่อันนี้ก็คือยังทำงานได้อย่างดีเยี่ยมอยู่ ระบบขับสี่ก็ช่วยเรานะครับ ตะกุยทุกเส้นทางขึ้นไปได้นะครับอาจจะมีสั่นสะเทือนนิดนึง นะครับสำหรับตัวเริ่มต้นตัวเทรนนะครับราคา 1,334,000 บาทครับจะเป็นตัวที่ออปชันนั้นเป็นออปชันเริ่มต้นครับไม่มีอะไรมากมายนักแล้วก็ไม่สามารถอัปเกรดออปชันได้นะครับส่วนตัวสปอร์ตนะครับจะราคาอยู่ที่ 1,464,000 บาทนะครับออปชันนะครับก็จะอัปเกรดขึ้นมาจากตัวเทรนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้กล้องมองรอบคันยังไม่ได้ Adaptive Cruise Control นะครับสามารถอัปเกรดได้นะ60,000 บาทจะได้กล้องมองรอบคัน360องศานะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนรถยนต์ออกนอกเลนและ Blind Spot Monitoring ตัวท็อปสุดนะครับ Titanium Plus ครับราคา 1,854,000 บาท จะได้เครื่องยนต์ Bi-Turbo ครับ 2.0 Bi-Turbo แล้วก็ในส่วนของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง